สวัสดีครับพี่น้อง ขอกระเบาอำผู้เบาเลี้ยงหน่อยอิสานบ้านโคกน้อยสภาพพี่น้องมาเบิ่งควายครับ สำหรับที่นี่สภาพพี่น้องมาเบิ่งควาย ไปชมกันเลยครับพี่น้อง นี่ครับควาย ควายหน่อย
ครับ นี่ร้องกล้วยมันก็ที่ได้หรอกกล้วยมันร่างสิแตกคอ ยินดีครับเขากล้อง ถ่าย
ถ่ายรูปสวย
นี่นะขยะ
สวัสดีครับพ่อ พ่อเปิดเยอะเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เหรอ
ครับ
19,500
19,500ทุกตัวป่ะครับ หรือราคา
ตัวเดียว
ตัวเดียว
19,500ตัวนี้20,000
ตัวนี้20,000
ตัวนี้13,000
13,000
ตัวนี้25,000
25,000
25,000
25,000โอ้
ขายสองตัว
ขายสองตัว
เหลือห้าตัวเจ็ดตัวจับ
เอามาจากตัวห่อมาเจ็ดตัวบ่
มาเจ็ดตัว
ตัวนี้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้
19,500ครับ
19,000ต่อรองเหลือกับ19,000ต่อรองได้ปะ
ได้ครับได้19,000 19,000ได้ครับ 19,000พอได้อยู่ 19,000พอได้อยู่ ครับ หน้าตาดีในช่วง
แม่ตัวนี้งามอยู่
งามครับ
ตัวนี้งามอยู่
เออตัวเดียว มาตรฐานยาวสูงงามตาเขางาม
สาม สามว่ายังไง นี่บ่ของตัวบ่ โอ้นี่พ่อมันบ่นี่ อ๋อบ่เห็นนี่สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีรอบสอง
ครับผม
โอ้ ลงอยู่ พี่น้องสนใจก็ติดต่อพ่อได้นะครับ นี่พ่อมีเบอร์โทรมีเบอร์โทรบ่ ตามเบอร์โทรเบอร์หยังตอม มาใกล้ๆ เบอร์ 093
431
431
6109
6109
สนใจโทรมาเลยครับ
ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาเพิ่นได้เด้อครับเด้อเดี๋ยวผมจะเบอร์โทรให้ใต้คลิปครับพี่น้อง
เบอร์โทรให้เรา
ครับ กับอยู่บ้านร่องน้ำคุณนะครับพี่น้อง
ตำบลห้วยฝ้าย
ตำบลห้วยฝ้ายอำเภอตะการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี นี่มักตัวนี้แล้วนี่ ตัวนี้งาม
ทั้งสูงทั้งเงาทั้งหน้าตา
งาม
กินตลาดกาฬสินธุ์ครับ
จินตลากาฬสินธุ์ เป็นควายแม่ครับพี่น้อง สวัสดีครับพ่อ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพ่อเปิดอยู่เท่าไหร่ครับควายตัวนี้
33ครับ
33,000ต่อรองหน่อยนะครับเนาะ
ครับได้แน่ได้แน่อยู่ครับ
ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรติดต่อเพิ่นได้นะครับเด้อพ่อเบอร์หยังพ่อ
092
092
789
789
6673
6673พ่อหยังครับ
สมครับ
พ่อสมเนาะ ครับพี่น้องท่านใดสนใจก็โทรหาพ่อเพิ่นได้นะครับเด้อต่อรองหน่อยครับ โอ้หลายครับควาย ครับภาพพี่น้องมาชมควายครับ แต่สำหรับคลิปนี้ก็ว่ามีอย่างหลายพี่น้องให้พี่น้องมาชมมาเบิ่งราคาครับตัวน้อยๆก็ตัวละหมื่น20,000ครับ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้นะครับเด้อสวัสดีครับ